นิฮอนโมโนสวัสดีครับ มาแล้วสำหรับ รถดำนาเดินตามนะครับ มีมาทั้งหมดประมาณ สิบ คันบวกลบนะครับ ถ้าใดสนใจก็รีบนะ ก่อนที่มันจะไม่เหลือถึงลูกค้านะครับ นี่เลย ถ้าใดสนใจเอาคันแรกสวยๆครับคูโบต้า เอส พี สอง ครับ พาราอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย รวมบริการเช็คทำให้พร้อมใช้งานเต็มระบบมีรับประกันและสุดท้ายมีอะไหล่หลังการขายทุกชิ้นนะครับ อยากได้อะไรบอกได้นะ มิซูครับ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ครับ อันนี้ของแปลกนานๆจะเจอสักที สามแถวนะพี่นี่หนึ่ง สอง สามคูโบต้าครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นครับ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย ของคูโบต้าครับมิตซูบิชินะครับ ตัวนี้ก็ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย ชอบตัวไหนบอกกันได้แล้วก็ทักตามด้านบนได้เลยนะ แจ๊บแจ๊บรูปทักตามด้านบนได้เลย หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย ครับอิเซกิครับเสน่ห์ยี่สิบห้านะครับ นี่สองแถวทั้งหมดนะ ตัวนี้ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย อิเซกิแต่ตัวนี้จะเป็นตัวเก่านิดนึง แล้วก็ เอส พี สอง มีอีกหนึ่งคันนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย นะครับ สามคันสุดท้ายครับ เอ พี สองศูนย์ ครับ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย มิตซูอีกสองคันเอาไปที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย รวมบริการตรวจเช็คทำให้พร้อมใช้งานสนใจคันไหนรีบนะครับ ก่อนที่จะโอด